Perhaps the most intriguing archaeological find of the early 20th century was the discovery made in Egypt's desert in 1922 by two British archaeologists. The tomb of King Tutankhamen, filled with gold furniture, fragments of gold foil and broken chariots, has remained hidden for 300 years. It eluded even the cleverest of tomb robbers. Through the process of mummification, the remains of 19-year-old boy king has lasted throughout the centuries since 1325 before Christ.
การค้นพบทางโบราณคดีที่น่าสนใจที่สุดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 อาจเป็นการค้นพบในทะเลทรายของอียิปต์ในปี ค.ศ. 1922 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษสองคน หลุมศพของกษัตริย์ตูตันคาเมนซึ่งเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ทองคำ เศษแผ่นทองคำ และรถม้าที่แตกหัก ถูกซ่อนไว้เป็นเวลากว่า 3,000 ปี โดยรอดพ้นแม้กระทั่งโจรขโมยของในสุสาน ศพของกษัตริย์ตูตันคาเมนในวัย 19 ปียังคงหลงเหลืออยู่ตลอดหลายศตวรรษตั้งแต่ปี ค.ศ. 1325 เป็นต้น
การค้นพบทางโบราณคดีที่น่าสนใจที่สุดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 อาจเป็นการค้นพบในทะเลทรายของอียิปต์ในปี ค.ศ. 1922 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษสองคน หลุมศพของกษัตริย์ตูตันคาเมนซึ่งเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ทองคำ เศษแผ่นทองคำ และรถม้าที่แตกหัก ถูกซ่อนไว้เป็นเวลากว่า 3,000 ปี โดยรอดพ้นแม้กระทั่งโจรขโมยของในสุสาน ศพของกษัตริย์ตูตันคาเมนในวัย 19 ปี ยังคงเหลืออยู่ตลอดหลายศตวรรษตั้งแต่ปี ค.ศ. 1325 เป็นต้น
Perhaps บางที Intriguing น่าสนใจ Archaeological โบราณคดี Tomb สุสาน
Fragment เศษ Chariot รถม้า Eluded หลบเลี่ยง Mummification การทำมัมมี่